สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะครับ ผมทีมงานลานมังกรฟ้านะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนพี่บอยนะครับ หลังที่ติดปั๊ม submerse ไปนะครับ สิบแผง สิบเจ็ด คิวนะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ติดไปจนถึงวันนี้ก็หนึ่งเดือนกับอีกเก้าวันนะครับนี่นะครับ ตอนที่ทำไปนั่นก็น้ำในสระไม่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าระหว่างตอนที่เริ่มทำใหม่ๆกับตอนนี้เป็นยังไง เพราะว่าคลิปเก่าเรายังมีอยู่นะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับว่าบริเวณเนื้อสระกี่ไร่นะครับ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมไปเดินให้ดูก่อน ให้ดูกันตัวจริงเลยว่ากี่ไร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันสระกว้างมากนะครับ แค่เดือนก็กว่านะครับ กับน้ำสิบเจ็ดคิวนะครับ พี่น้อง นี่นะครับ ตั้งแต่นี้นะครับ ตั้งแต่นี้ ยาวไปนะครับ ยาวไปนะครับนู่นนะครับ บริเวณเนื้อเนื้อสระทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ แต่ลึกครับลึกมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเราดูตอนที่น้ำแห้งๆนะครับ แผงสามร้อยสามสิบวัตต์โพลีนะครับสิบแผงนะครับ ตัวนี้เป็นระบบ เอ ซี ดี ซี ครับ นี่นะครับ น้ำก็ไหลกันเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวไปถามพี่บอยกันนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปถามกัน ครับเอ่อพี่บอยครับเนื้อสระทั้งหมดเป็นเนื้อเนื้อกี่ไร่ครับเนื้อสระ
ประมาณสามไร่
สามไร่เนาะแต่ลึกนะแต่สระพี่ลึกมากนะ
หย่อนหย่อนนิด ลึกๆครับ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากที่ใช้โซลาร์เซลล์เราไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ได้ผลครับดีมากเลย
ดีมากใช่ไหม
ครับ
เกิน
วันนั้นมาน้ำยังแห้งสาเลย
ครับ
รุ่นนี้ที่มาครับผักผมเขียว
เขียวแล้วนะ
<laughs> โตใหญ่แล้ว
แต่วันวันที่เราทำวันแรกยังยังไม่มันยังไม่เขียว
ยังไม่เขียวครับยังไม่ได้ปลูกอะไรเลยแรง
ยังไม่เขียว ยังไม่ได้ปลูกกันนะ หนึ่ง
ดีดีมาก
หนึ่งเดือนหนึ่งเดือนกับเก้าวันเนาะ
หนึ่งเดือนแล้วเก้าวันครับ
ครับ
เต็มแล้วตอนเนี้ย
แต่ น้ำเต็มแล้วนะครับดูกันนะครับ
จะทำนาได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้จะทำนาแล้ว แปลงไหนครับที่จะทำนาแปลงนี้เหรอ
เนี่ยครับหน้าบ้านเนี่ยครับ
แปลงนี้นะ
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงที่ข้าวขึ้นเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปอีก
อ่าครับครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับพี่บอยที่
ครับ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 
อุดหนุนทางร้านเราแล้วก็แนะนำเมื่อกี้ก็ไปติดของผู้ใหญ่เสิร์ชมาอีกครับ
ขอบคุณร้านมังกรฟ้าด้วยต้องขอบคุณร้านมังกรฟ้าด้วยนะครับ
นี่ ครับโอเคครับผม
ครับ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เราก็มาเยี่ยมเยียนพี่บอยกัน พอดีมาติดให้ลูกค้าทางทับทัน พี่แกก็ติดตามไปตลอดเวลาเลยนะครับ เราก็ ไปมาหาสู่กันนะครับ อยู่กันแบบพี่น้อง นี่นะครับบายแล้วนะครับ น้ำออกสบายๆเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอจบคลิปไว้กับพี่บอยเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับพี่บอย สวัสดีมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ